ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการไปปะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน ขอแค่มีใจก็ไปปะล่ะ ไปไหนอะวันนี้
ไปไหว้พระ
จริงหรือเปล่า
จริง
มีพระเปล่า
มีนี่ไงอยู่ข้างในวัดนั่นแหละครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ ใช่
ไปชมพร้อมกันเลย
เออบังเอิญนะ
ไปสิ ไปสิ ไปสิ
เดี๋ยวชมชอบจะพาไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับ ไปกันเลย
นี่แหละค่ะ ตอนนี้เราจะมาเดินเที่ยวกันตลาดโต้รุ่ง ร้านนี้ขนมปังอร่อย
เย็น
ร้านนี้ฝรั่งแช่บ๊วยอร่อย ข้าวคลุกกะปิร้านนี้อร่อย ลุยฮะลุยฮะ ร้านลูกชิ้นดังในตำนาน นี้เป็นร้านข้าวเกรียบปากหม้อที่มากินตั้งแต่ยังเป็นเด็กอยู่เลย นี่ร้านนี้ค่ะ ร้านอร่อย นี่ร้านนี้เลยน้ำเต้าหู้อร่อย
ในครั้งหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนติดตามชมกันได้ในรายการไปปะ ขอแค่มีใจก็ไปปะล่ะ ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ